เป็นเรื่องแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลนะครับแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลแบ่งเป็น2แรงใหญ่ก็คือแรงแวนเดอร์วาลและพันธะไฮโดรเจน แรงแวนเดอร์วาลจะแบ่งเป็น2แรงย่อยอีกก็คือแรงลอนดอนและแรงดึงดูดระหว่างขั้วหรืออีกชื่อหนึ่งคือ dipole dipole เรามาที่แรงแรกก่อนเลยแรงลอนดอน แรงลอนดอนนั้นคือแรงที่เกิดจากโมเลกุลที่ไม่มีขั้วยึดเหนี่ยวกันชั่วคราวเพราะบางครั้งต่อให้มันไม่มีขั้วแต่อิเล็กตรอนที่เคลื่อนที่อยู่ล้อมรอบโมเลกุลนั้นเคลื่อนที่ไปไม่เท่ากันทำให้ฝั่งหนึ่งอิเล็กตรอนมากกว่าอีกฝั่งหนึ่งทำให้อีกฝั่งที่มีอิเล็กตรอนมากเกิดเป็นขั้วลบและอีกฝั่งเป็นขั้วบวกแล้วมันจะดึงดูดกับอิเล็กตรอนไม่มีขั้วอีกโมเลกุลหนึ่ง
ครับอย่างเช่นฟลูออรีนนะครับ จากรูปที่เห็นนี้ก็คือ จากที่บอกไว้แล้วว่าอิเล็กตรอนจะเคลื่อนที่ไปรอบๆ โดยที่เคลื่อนที่ไปแต่ละฝั่งเนี่ยไม่เท่ากัน ซึ่ง สมมติว่าเคลื่อนมาฝั่งนี้น้อยกว่าฝั่งนี้ จึงทำให้เกิด มีฝั่งนี้มีอิเล็กตรอนมากกว่า เกิดเป็นขั้วลบ ฝั่งนี้เกิดเป็นขั้วบวก และเมื่อดึงดูดกับอีกโมเลกุลหนึ่ง ซึ่ง ขั้วลบก็จะดึงดูดกับขั้วบวก โดยฝั่งนี้จะมีอิเล็กตรอนน้อยกว่าฝั่งนี้ครับ
ครับต่อไปมาดูแรงที่2เลยนะครับ แรงดึงดูดระหว่างขั้ว จะเป็นแรงดึงดูดที่เกิดจากโมเลกุลมีขั้วนะครับ ก็คือ มันจะดึงดูดซึ่งกันและกันเลยขั้วลบดึงดูดกับขั้วบวกโดยที่ มันจะมีแรงยึดเหนี่ยวสูงกว่าทำให้จุดเดือดและจุดหลอมเหลวสูงกว่าแรงลอนดอน ซึ่งแรงลอนดอนนั้นจุดเดือดและจุดหลอมเหลวจะสูงขึ้นตามมวลนะครับ ต่อไปเรามาดูที่พันธะไฮโดรเจนพันธะไฮโดรเจนเป็นพันธะเป็นแรงที่ยึดเหนี่ยวมีแรงยึดเหนี่ยวสูงสุดทำให้มีจุดเดือดและจุดหลอมเหลวสูงสุดจะเป็นแรงที่เกิดจากธาตุไฮโดรเจน กับธาตุฟลูออรีนออกซิเจนหรือไนโตรเจนนะครับ
ครับ อย่างเช่นโมเลกุลของน้ำนะครับ หรือว่า H2O H จะเกิดพันธะไฮโดรเจนกับออกซิเจน หรือว่า O ครับผม แบบนี้ครับ ตรงนี้เรียกว่าพันธะไฮโดรเจนครับ
จะเป็นเรื่องสารโครงผลึกร่างตาข่ายนะครับสารโครงผลึกร่างตาข่ายจะมีตัวอย่างเช่นเพชรแกรไฟต์และซิลิคอนไดออกไซด์นะครับ เพชรจะเป็น สารที่เกิดจากคาร์บอนแต่จัดเรียงตัวอยู่ในรูปของทรงสีหน้าทำให้มันมีความแข็งมากส่วนแกรไฟต์จะจัดอยู่ในรูปเป็นชั้นๆแล้วก็ต่อขึ้นไปเป็นทรงสูงๆนะครับ ทำให้แล้วมันจะมีอิเล็กตรอนเกินมาตัวหนึ่งในทุกคาร์บอน ทำให้มันสามารถนำไฟฟ้าได้ในชั้นเดียวกัน แต่มันจะไม่สามารถนำไฟฟ้าขึ้นข้ามชั้นได้นะครับ ต่อไปจะเป็นซิลิคอนไดออกไซด์ซิลิคอนไดออกไซด์หรืออีกชื่อหนึ่งที่เรารู้กันก็คือทรายนะครับซิลิคอนไดออกไซด์จะเป็นทรงสีหน้าเหมือนกัน เหมือนกับเพชรเลย ทำให้มันมีความแข็งมาก แต่ว่ามันจะมีออกซิเจนแทรกอยู่ระหว่างซิลิคอน ทำให้ นั่นคือจุดที่แตกต่างระหว่างคาร์บอนนะครับ ที่มีคาร์บอนอย่างเดียว ต่อไปสมบัติของ สารโครงผลึกตั้งตาข่ายนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นสารที่มีความแข็งมาก ไม่นำไฟฟ้า แล้วก็ มีจุดเดือดหลอมเหลวสูง ไม่ละลายน้ำ แล้วก็ไม่มีสูตรโมเลกุล แต่ว่า จะมีสูตร empirical นะครับ ที่บอกว่าไม่นำไฟฟ้านี่จะเป็นเฉพาะบางตัวนะครับ เพราะว่าแกรไฟต์จะนำไฟฟ้าได้ในชั้นเดียวกัน
นี่เป็นสรุปนะครับ
สุดท้ายจะเป็นการสรุปสมบัติของโมเลกุลโควาเลนต์นะครับ ข้อแรก จุดเดือดและจุดหลอมเหลวของโมเลกุลโควาเลนต์จะต่ำมาก เพราะว่าการเดือดและการหลอมเหลวของโมเลกุลโควาเลนต์จะเป็นการทำลายแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุล ซึ่งมันจะยึดเหนี่ยวกันต่ำมาก ก็คือมันก็เลยจุดเดือดจุดหลอมเหลวต่ำ ต่อไปข้อที่2คือโมเลกุลโควาเลนต์จะไม่นำไฟฟ้าทั้ง3สถานะ ไม่ว่าจะเป็น แก๊สของเหลวหรือของแข็งนะครับ และต่อถึงแม้ว่ามันจะละลายน้ำมันก็จะไม่นำไฟฟ้าอยู่ดี เพราะว่ามันไม่ได้แตกตัวเป็นไอออน แต่ยกเว้นสารโมเลกุลโควาเลนต์บางพวกที่มีสภาพขั้วแรงมาก เช่น ไฮโดรเจนคลอไรด์นะครับ ต่อไปข้อที่3โมเลกุลมีขั้วจะละลายในโมเลกุลที่มีขั้ว ส่วนโมเลกุลไม่มีขั้วก็จะละลายในโมเลกุลไม่มีขั้วนะครับ จบแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันเดี๋ยวเราจะมาลองทำโจทย์กันดูนะครับ โจทย์ข้อนี้ก็มีปฏิกิริยานะครับ คือมีเทนบวกกับไอโอดีนได้มาเป็น CH3I บวกกับ HI นะครับ ถามว่าถ้ามี CH3I เกิดขึ้นทั้งหมด 42.6 กรัม ปฏิกิริยานี้จะมีพลังงานเปลี่ยนแปลงเท่าใดนะครับ เราก็จะเริ่มจากลองเขียนพลังงานพันธะในสารแต่ละตัวในปฏิกิริยาก่อนนะครับ ก็เริ่มจากมีเทนนะครับ มีเทนก็จะมี พลังงานพันธะระหว่างคาร์บอนกับไฮโดรเจนทั้งหมด 4 พันธะนะครับ ก็เขียนก่อนเลยนะครับ นะครับ บวกกับไอโอดีนนะครับ ไอโอดีนก็จะมีพลังงานพันธะระหว่างไอโอดีนกับไอโอดีนนะครับ CH3I ก็จะมีพลังงานพันธะ ของคาร์บอนระหว่างคาร์บอนกับไฮโดรเจน 3 พันธะ แล้วก็มีคาร์บอนกับไอโอดีนอีก 1 พันธะนะครับ ก็จะเขียนแยกกันนะครับได้เป็นอย่างนี้นะครับ สุดท้ายก็ H กับ I นะครับ ก็เขียนเป็นพลังงานพันธะระหว่าง H กับ I นะครับ ทีนี้ก็ย้าย 3CH มาลบนะครับ ฝั่งนี้ก็จะทำให้ฝั่งนี้เหลือแค่ CH นะครับ บวกกับ I อันนี้ก็จะมี CI นะครับ บวกกับ HI ทีนี้เราก็นำตัวเลขที่เขาให้มานะครับ มาแทนในสมการนะครับ CH พลังงานพันธะระหว่างคาร์บอนกับไฮโดรเจนเท่ากับ 413 นะครับ พลังงานพันธะระหว่างไอโอดีนกับไอโอดีนเท่ากับ 151 นะครับ ส่วนคาร์บอนกับไอโอดีนก็เป็น 218 และไฮโดรเจนกับไอโอดีนก็ 298 นะครับ ทีนี้ก็บวกนะครับ ฝั่งนี้ก็จะได้ 564 นะครับ ฝั่งนี้ก็จะได้ 516 นะครับ ทีนี้เราจะปฏิกิริยานี้มีพลังงานเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่เราก็หาได้จาก 564 ลบกับ 516 นะครับ ก็จะได้ทั้งหมด 48 นะครับ ก็จะแสดงให้เห็นว่าปฏิกิริยานี้มีพลังงานเปลี่ยนแปลงทั้งหมด 48 กิโลจูลนะครับ ทีนี้เขาถามว่าถ้า CH3I เนี่ยเกิด 42.6 กรัม จะมีพลังงานเปลี่ยนแปลงเท่าใดใช่ไหมครับ เราก็ลองดูก่อนนะครับว่า พลังงาน ที่ปฏิกิริยานี้มันเปลี่ยนทั้งหมด 48 กิโลจูลเนี่ย มันเกิด CH3I ทั้งหมดกี่กรัมนะครับ ก็ลองหาก่อน CH3I 1 โมลก็จะหนักทั้งหมดเท่ากับ C 1 อะตอมหนัก 12 นะครับ บวกกับ H3 บวก 3 นะครับ บวก ไอโอดีน 1 โมลก็จะหนัก 127 กรัมนะครับ รวมแล้วก็จะเท่ากับ 162 กรัม แสดงให้เห็นว่า ถ้าเกิด CH3I ทั้งหมด 162 กรัม จะมีพลังงานเปลี่ยนแปลงทั้งหมด 48 กิโลจูลนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดมี CH3I เกิดขึ้น 42.6 กรัม จะมีพลังงานเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ เราก็ลองเทียบบัญญัติไตรยางศ์ดูก็ได้ครับ ก็คือ ถ้า มี CH3I เกิดขึ้น 162 กรัม จะเปลี่ยนแปลง 48 กิโลจูล ถ้ามี 42.6 จะเปลี่ยนเท่าไหร่ ก็เป็น 48 ส่วน 162 คูณกับ 42.6 นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 14.4 กิโลจูลนะครับ เป็นคำตอบนะครับ โอเคครับจบข้อนี้นะครับ สวัสดีครับมาดูโจทย์ข้อถัดไปกันนะครับ โจทย์ข้อนี้ถามว่าครับให้จงเรียงลำดับจุดเดือดของสาร4ชนิดครับ มีคาร์บอนไดออกไซด์อาร์เซนิกซัลเฟอร์ไดคลอไรด์ซิลิคอนคาร์ไบด์นะครับให้เรียงจากมากไปน้อยนะครับ เราก็จะเริ่มจากสังเกตก่อนนะครับว่าในสารแต่ละชนิดนี้มีแรงยึดเหนี่ยว อะไรบ้างนะครับ เราก็จะสังเกตเห็นว่าซิลิคอนคาร์ไบด์นะครับจะมีแรงยึดจะเป็นสารโครงผลึกร่างตาข่ายนะครับแสดงให้เห็นว่ามีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลสูงมากทำให้จุดเดือดสูงตามไปด้วยนะครับเราก็จะเขียน S I C ก่อนเลยนะครับเป็นตัวแรกว่ามีจุดเดือดมากที่สุดนะครับต่อมาเราก็สังเกต3ตัวที่เหลือนะครับเราก็จะเริ่มจากซัลเฟอร์ไดคลอไรด์นะครับเราก็จะลองวาดรูปร่างโมเลกุลกันก่อน ซัลเฟอร์ไดคลอไรด์ก็จะเป็นโมเลกุลมุมงอนะครับตามนี้ แล้วคลอรีนนะครับจะมีค่า EN สูงกว่าซัลเฟอร์นะครับก็จะทำให้ อิเล็กตรอนมาทางคลอรีนเยอะกว่านะครับ จากรูปนี้จะสังเกตเห็นว่า สภาพขั้วของโมเลกุลจะมาทิศทางนี้นะครับ แสดงว่าซัลเฟอร์ไดคลอไรด์เป็นโมเลกุลที่มีขั้วนะครับทำให้มีแรงยึดเหนี่ยว2แรงคือแรงลอนดอน และแรงยึดเหนี่ยวระหว่างขั้วนะครับหรือแรงไดโพลไดโพลนะครับ ทีนี้ เราก็มาลองวาดคาร์บอนไดออกไซด์กันต่อนะครับ คาร์บอนไดออกไซด์ก็จะวาดได้ตามนี้นะครับ CO2 จากรูปที่วาดนะครับจะสังเกตเห็นว่า O มีค่า EN สูงกว่า C แต่ดึงไปในทิศทาง ตรงข้ามและหักล้างกันหมดนะครับจึงแสดงให้เห็นว่า คาร์บอนไดออกไซด์เป็นโมเลกุลที่ไม่มีขั้วนะครับทำให้มีแรงยึดเหนี่ยวเพียงแรงเดียวคือแรงลอนดอนเราจึงสรุปได้ว่าซัลเฟอร์ไดคลอไรด์จะมีจุดเดือดมากกว่าคาร์บอนไดออกไซด์แน่นอนนะครับก็เขียนต่อนะครับ ซัลเฟอร์ไดคลอไรด์นะครับ ก็จะเหลืออยู่2ตัวคือคาร์บอนไดออกไซด์และอาร์เซนิกนะครับทีนี้อาร์เซนิกมันเป็นธาตุนะครับก็คือจะมีแค่แรงยึดเหนี่ยวเพียงชนิดเดียวคือแรงลอนดอน ทีนี้แรงลอนดอนความแข็งแรงของแรงลอนดอนจะขึ้นอยู่กับ น้ำหนักของ โมเลกุลนะครับยิ่งถ้ามี น้ำหนักมวลโมเลกุลมากก็จะยิ่งมีแรงลอนดอนมากตามไปด้วยนะครับทีนี้เราก็ลองดูนะครับ CO2 นะครับ1โมล จะมีมวลโมเลกุลเท่ากับ12บวก 16คูณ2เท่ากับ44นะครับทีนี้อาร์เซนิก จะมี มวลโมเลกุลเท่ากับ39นะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าคาร์บอนไดออกไซด์มีมวลโมเลกุลมากกว่าอาร์เซนิกนะครับ เราจึงสามารถสรุปได้ว่า จุดเดือดของคาร์บอนไดออกไซด์จะสูงกว่าอาร์เซนิกนะครับ คำตอบก็คือผมเขียนใหม่เลยแล้วกัน สรุปก็จะได้ว่าซิลิคอนคาร์ไบด์จะเกิดมากที่สุดนะครับ เพราะเป็นสารโครงผลึกด้ามตาข่าย ต่อมาก็จะเป็น ซัลเฟอร์ไดคลอไรด์เพราะว่ามีเป็นโมเลกุลมีขั้วมีทั้งแรงดึงดูดระหว่างขั้วและแรงลอนดอนนะครับ และต่อมาก็จะเป็น CO2 นะครับคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็ตามด้วย อาร์เซนิก โอเคครับ จบครับข้อนี้